โอ้ โอเค
Here I am again, outside your door.
เนี่ยฝาเขียวว้าวโถ
My heart in my hands. Here I am again, like with nothing
โอ้ที่สุดรวนคารายของเชฟ พร้อมนี่ เอาดู
เชฟจากกรุงเทพ
on.
เชฟจาก กรุงเทพครับ
Putting up no defense or false pretense. 'Cause if it's the last thing I'll ever do, I'm gonna get through to you.
โอ้เนื้อสวยมาก
But how to do
ดูดิ น่องลาย
it, I wish I knew.
ลาย
Still, I'm gonna get through to you, to you.
สีสันเริ่มมาแล้ว สีสันนี่ก็อองตองแล้วบัด
Here we are again. Take a good look around.
โอ้จานแล้วบัด
It's the same place we always end up. You are my friend, so I can say a spade's a spade without being afraid. But if it's the last thing I'll ever do, I'm gonna get through to you. But how to do it, I wish I knew. Still, I'm gonna get through to you, to you.
ต้มยำ
โอ้กินกันสองคน ป้าฝีมือเชฟพร้อม ดูครับพี่ลาบก้อย โอ้เนื้อ200เองเนาะ
200
200อันนี้ซอยจุ
อันนี้100นี่100นี่100จานละ100
ดูอันนี้ซอยจุนะครับ โอ้โห เนื้ออีกอ่ะดูดิ อันนี้ล้วน
น่องลาย
น่องลายโอ้300ยังกับร้านอาหารร้านอาหารหมดเป็นพันเลยครับ <laughs> ต้มปลานิลต้มปลานิล เนี่ยต้มยำปลานิล ใส่เยอะแยะเลยดูดิเนื้อ ต้มยำปลานิลนะครับ รสชาติบอกได้เลยจัดจ้านมาก
สีสัน เป็นครับเป็นครับ
สุดยอดโอ้คักอีหลี
3 2 1จุนะครับจุ
โอ้ฝีมือเองเลย เป็นไงครับรสชาติ
ขม
เดี๋ยวแล้วจุล่ะ
จัว
จุโอ้ช้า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 
ตับหวานครับตับหวาน
มันจะชิ้นเล็กนะ แต่สักคำหนึ่งสักคำหนึ่งโอ้ตับเนี่ย ตับนึกว่าจะครึ่งโลไม่สั่งมา โอ้
พริกพริก
ผักบัดเนี่ยเอาพริกพ่อมาเนี่ยเอานี่ดิ แล้วเนี่ย ก้อยอ่ะก้อยอ่ะ ใส่ข้าวคั่วหัวหอมหมูดูสีสัน
เต็มปากแล้ว
โอ้